สวัสดีครับ สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้สวัสดีแฟนๆที่ผ่านทางเข้ามารับชมในช่องของ DEER ETIHAD ด้วยนะครับสกู๊ปข่าวของซิตี้วันนี้ครับเป็นควันหลงหลังเกมที่ซิตี้เปิดบ้านเอาชนะทางปืนใหญ่อาร์เซนอลได้ 1-0 ครับ โดยได้ประตูชัยจากทางนาธานอาเก้ครับนักเตะเบอร์ 6 ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับที่ขึ้นมาทำประตูและเป็นประตูชัยกับทางเรือใบสีฟ้าครับเก็บทางอาร์เซนอลได้แล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบ 5 ของฟุตบอล FA คัพไปได้นะครับนอกจากนี้ครับยังมีบทสัมภาษณ์ของทางนาธานอาเก้และก็เป๊ปกวาร์ดิโอลาครับหลังเกมครับรวมไปถึงนะครับเรตติ้งของนักเตะครับในเกมนี้ว่าแต่ละคนครับได้คะแนนเท่าไหร่กันนะครับ มาเริ่มกันที่บทสัมภาษณ์ของ Man of the Match ในเกมนี้คือทางนาธานอาเก้ครับอาเก้บอกว่าผมคิดว่าการเก็บชัยเหนือทางอาร์เซนอล 1-0 ในบ้านนั้นคือการต่อสู้ที่ไม่ง่ายนะครับแต่เราก็ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้มันทำให้เรามั่นใจในเกมหน้าและเกมอื่นๆที่จะมาถึงผมคิดว่ายังมีอะไรอีกมากที่จะตามมาวันนี้เป็นเรื่องของความยืดหยุ่นพวกเขาเป็นทีมที่แกร่งมากพวกเขาเล่นฟุตบอลได้ดีมากและเรายังคงแข็งแกร่งและทำให้แน่ใจว่าเราจะไม่เสียประตูผมคิดว่านั่นเป็นอีกด้านที่เราต้องแสดงให้เห็นจากตัวเราเองนะครับนี่คือบทสัมภาษณ์ของทางนาธานอาเก้ครับได้รับ Man of the Match ในเกมนี้นะครับ CD ทั้งเกมของพี่เอกนะครับแท็กเกิลนะครับสำเร็จ 100% ครับโอ้โหสุดยอดมากครับเปอร์เซ็นต์การผ่านบอลแม่นยำ 91% ครับผ่านบอลทั้งหมด 33 ครั้งครับแย่งบอลกลับมาครองได้ครับ 6 ครั้งเอาชนะการดวล 5 ครั้งครับแท็กเกิล 3 ครั้งครับเคลียร์บอล 2 เรียกฟาวล์ได้ 1 ครับบล็อกลูกยิง 1 แล้วก็มีโอกาสยิง 1 ครั้งมาเป็น 1 ประตูของเจ้าตัวนะครับ มาถึงบอสใหญ่ของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับก็ออกมายกย่องครับผลงานของทางนาธานอาเก้ครับว่ากองหลังชาวดัตช์ครับทำหน้าที่ตัวเองได้ดีครับทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากๆครับทั้งทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากๆครับทั้งเกมรับและเกมรุกนะครับและเป็นคนทำประตูชัยด้วยนะครับ เป๊ปบอกว่าอาเก้เขาเล่นได้ดีเยี่ยมมากๆเขาไม่เคยปริปากบ่นอะไรเลยตอนนี้เขาไม่ได้ลงเล่นมากนักในฤดูกาลที่แล้วเขายังคงยิ้มตอนที่ฝึกซ้อมและนั่นเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมเสมอถ้าเรามีความสุขไม่มีใครที่อยู่ในห้องแต่งตัวที่ไม่มีความสุขร่วมกับเราเขาทำประตูได้ยอดเยี่ยม และเขาสามารถรับมือกับหนึ่งในนักเตะที่อันตรายสุดๆในเวลานี้ของพรีเมียร์ลีกอย่างทางบูกโยซาก้า อาเก้เขาทำได้ดีมากๆในการดวลตัวต่อตัวในกรอบเขตโทษการป้องกันที่เสาไกลและการเล่นลูกตั้งเตะก็เป็นโบนัสพิเศษเขาเป็นคนที่สุดยอดมากเลยทีเดียวนี่ก็คือสิ่งที่ทางเป๊ปกวาร์ดิโอล่าครับก็กล่าวยกย่องครับชื่นชมทางนาธานอาเก้ครับฮีโร่ของเราในเกมนี้นะครับ มาถึงการตัดเกรดคะแนนของผู้เล่นซิตี้ในเกมนี้ครับเริ่มกันที่ผู้รักษาประตูอย่างทางเซฟานออเตกาครับถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมครับในเกมนี้สามารถเซฟ2ลูกยากของทางปืนใหญ่ไว้ได้นะครับแม้ว่าจะมีการออกบอลที่ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ก็สามารถช่วยให้ทีมครับเก็บคลีนชีทได้ครับถือว่ายอดเยี่ยมครับ8คะแนนสำหรับทางออเตกาครับ ลิโก้ลูอิสครับ 5 คะแนนครับ อาจไม่ใช่เป็นเกมที่ดีของเจ้าเด็กวัย 18 ปีรายนี้ครับ หลังถูกทางเลโดทอสซาครับเล่นงานในช่วงครึ่งแรกครับ แล้วก็ครึ่งหลังก็ถูกทางเป๊ปกวาร์ดิโอลาครับเปลี่ยนตัวออกไปนะครับ สโตนครับ 5 คะแนนเหมือนกันครับ ถือว่าเป็นเกมที่เจ้าตัวนะครับทำผลงานได้ต่ำกว่ามาตรฐานเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เจ้าตัวก็มีการบาดเจ็บที่แฮมสตริงครับถูกเปลี่ยนตัวออกไปครับ มานูเอล อาคันจีครับถือว่าเป็นนักเตะที่มีบทบาทสำคัญครับในเกมรับของซิตี้ในเกมนี้ครับและช่วยให้ทางซิตี้ครับเก็บคลีนชีทได้ครับเจ้าตัวถือว่าอยู่ในมาตรฐานฟอร์มการเล่นที่ดีเยี่ยมเลยครับ 7 คะแนนครับ นาธานอาเก้ครับ 9 คะแนนครับถือว่าเป็นนักเตะที่นะครับทำงานได้ดีที่สุดครับในเกมนี้เป็นทั้งฮีโร่คนทำประตู แล้วก็สามารถทำหน้าที่กับตัวเองได้ดีมากครับทั้งเกมรับแล้วก็การเติมเกมรุกครับสำหรับทางนาธานอาเก้นะครับ โรดี้ครับ 5 คะแนนครับ แมตช์นี้ก็อาจจะไม่ใช่เกมที่ดีของทางโรดี้มากเท่าไหร่ครับเพราะว่ามีการจ่ายบอลผิดพลาดหลายครั้งนะครับแม้ว่าสุดท้ายทีมจะเก็บคลีนชีทได้ครับแต่เจ้าตัวก็ถือว่า ต่ำกว่ามาตรฐานนะครับ เควินเดอบรอยครับ 6 คะแนนครับถือว่าเป็นมิดฟิลด์ที่สร้างสรรค์เกมแล้วก็พยายามนะครับทุกวิถีทางในการช่วยทีมครับในการทั้งการออกบอลจาก แนวลึกครับแล้วก็การเข้าไปครอสบอลครับ อิลคายกุนโดกัน 7 คะแนนครับถือว่าเป็นมิดฟิลด์ที่ทำงานได้ดีที่สุดครับในเกมนี้ของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับทั้งการเป็นคนคุม tempo ครับคุมจังหวะของเกมครับแล้วก็เป็นคนที่หาช่องนะครับทะลุทะลวงเข้าไปในกรอบเขตโทษได้ดีมากๆครับ ริยาดมาเลสครับ 5 คะแนนครับถือว่าเป็นเกมที่ต่ำกว่ามาตรฐานโดยชัดเจนนะครับหลังนั้นก็ถูกเปลี่ยนตัวครับโดยคนที่มาแทนที่คือทางแบโรซิวาครับ แจ็คกี้ครับ 7 คะแนนครับหนึ่งในฮีโร่ของซิตี้ในเกมนี้ครับเป็นคนแอสซิสต์ให้กับทางนาธานอาเก้ครับแล้วก็การกระชากลากเลยของเขาครับยังคงเป็นจุดเด่นแล้วก็ช่วยทางซิตี้ครับเรียกฟาวล์ได้หลายต่อหลายครั้งนะครับ เออร์ลิงเบลฮาลันครับ 6 คะแนนครับแม้ว่าจะไม่มีประตูในเกมนี้ครับแต่เจ้าตัวก็ถือว่าลงมาช่วยล้วงแล้วก็ลงมาช่วยงานแดนกลางบ่อยครั้งนะทำให้เจ้าตัวก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้จบสกอร์มากเท่าไหร่นะครับในเกมนี้ ส่วนตัวสำรองครับอเมริกลาป๊อกครับลงมาแทนทางจอห์นสโตนครับถือว่าลงมามีส่วนสำคัญครับช่วยให้ทีมเก็บคลีนชีทได้ครับแล้วก็สามารถหยุดทางบูโยซาก้าครับได้อยู่เลยนะครับได้ 7 คะแนน โอเรนอาวาเรสครับหนึ่งในจุดเปลี่ยนของซิตี้ในเกมนี้ครับ ลงมาแทนทางมาเลสนาทีที่ 58 นะครับแล้วก็ช่วยให้ทางซิตี้ครับ ได้ประตูขึ้นนำครับจังหวะที่เขายิงไปชนเสานะครับแล้วก็สุดท้ายกลายเป็นทางอาเก้ครับได้ยิงนะครับ ขายวอลเกอร์ครับ 7 คะแนนครับถือว่าเจ้าตัวลงมาแล้วก็ช่วยให้แนวรับทางฝั่งขวาครับสามารถเอาทางอาร์เซนอลได้อยู่หมัดเลยนะครับเพราะว่าในครึ่งแรกครับเป็นทางดิโก้ลุยส์ครับที่ถูกทางเรโดทอสซาครับเล่นงานอยู่นะครับแล้วก็ทางวอลเกอร์ลงมาครับก็สามารถนะครับทำที่ตรงนั้นได้ดีมากๆครับ และนี่ก็คือคะแนนทั้งหมดครับในการตัดเกรดผู้เล่นของซิตี้ในเกมนี้ครับดีก็ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับแล้วก็รอจับสลากครับหลังจากนะครับจบรอบนี้ไปนะครับรอลุ้นว่าซิตี้จะเจอใครครับในรอบต่อไปนะครับ